เสียงบีดของเครื่องยนต์ F-16 ดังสนั่นก้องไปทั่วน่านฟ้าในเช้าวันหนึ่งเป็นสัญญาณแห่งการตอบโต้ที่กองทัพอากาศได้รับคำสั่งด่วนจากผู้บัญชาการสูงสุดคำสั่งที่ไม่อาจเพิกเฉยได้และอาจเปลี่ยนแนวรบทั้งหมดไปตลอดกาลหน่วยปฏิบัติการภาคที่ 2 ถูกสั่งให้เตรียมพร้อมเต็มพิกัดระดมเครื่องบินขับไล่ F-16 ไม่ใช่เพื่อบินลาดตระเวนทั่วไป แต่เพื่อไล่ล่าและโจมตีศัตรูที่บุกล้ำน่านฟ้าของชาตินักบินที่พร้อมด้วยยุทโธปกรณ์ครบครันต่างกระโดดขึ้นเครื่อง ขณะที่เจ้าหน้าที่เทคนิคเตรียมติดตั้งขีปนาวุธ M-120 AMRAAM และ M-9 XZ หรือระบบควบคุมกลางแสดงพิกัดเป้าหมายจากดาวเทียมและเรดาร์ระยะไกล ก่อนที่ผู้บัญชาการจะสั่งเปิดการโจมตีเป้าหมายแรกทันทีฝูงบิน F-16 Fighting Falcon ในรหัสสายฟ้าทมิฬทะยานขึ้นจากฐานทัพอากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือเสียงเครื่องยนต์พาราโอนวิทย F100 PW-200 กว่า 29 000 ปอนด์แผดก้องทั่วฟ้าเครื่องบินประสานการทำงานกับเครื่องบินเรดาร์อนซีควบคุมภาพรวมและติดตามเป้าหมาย ทั้งในอากาศและบนพื้นดินแผนยุทธการคือการตีอกจากฟ้ากดดันให้ศัตรูเคลื่อนที่แล้วปิดเกมด้วยขีปนาวุธจากระยะปลอดภัย ขณะเดียวกันดาวเทียมจับภาพเครื่องบินไม่ทราบฝ่ายกำลังมุ่งสู่ชายแดนตะวันออกนักบินหัวหน้าฝูงล็อกเป้าด้วยเรดาร์คือนิวตันเคอร์แอมพีที่-68 และปล่อย-120 ด้วยความเร็ว4มัคเข้าโจมตีอย่างแม่นยำจนเป้าหมายระเบิดกลางอากาศแม้จะยืนยันการสังหารเป้าหมายแรกได้แล้ว แต่ยังมีจุดยุทธศาสตร์บนพื้นดินที่ต้องจัดการฝูงบินจึงเข้าสู่โหมดโจมตีภาคพื้นด้วยระเบิดนำวิถี W-12 ปาสการ5 UE และ W-31 จูนแดมเพื่อถล่มศูนย์บัญชาการศัตรูในหุบเขาการโจมตีใช้เทคนิค DCA Bombing และระบบหรือ Forward Targeting Path เพื่อความแม่นยำสูงแม้ในเวลากลางคืน F-16 ดำดิ่งจากความสูง 20,000 ฟุตปล่อยระเบิดจนเกิดแรงระเบิดสะเทือนพื้นดินเป้าหมายถูกทำลายหมดสิ้นพร้อมรายงานยืนยันความสำเร็จ 100% ปฏิบัติการยังดำเนินต่อเพื่อตรึงกำลังศัตรูและพร้อมรับการสนับสนุนจากฝูงบิน F-5 หรือแปรผืนหากจำเป็นความเด็ดขาดและรวดเร็วของผู้บัญชาการได้รับการยอมรับจากทั้งกองทัพการประสานเทคโนโลยีดาวเทียม เรดาร์และการฝึกขั้นสูงทำให้กองทัพอากาศไทยได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ชาวบ้านใกล้พื้นที่ติดตามข่าวสารและมองเห็นฝูงบินบินเหนือศีรษะด้วยความภาคภูมิใจ ผู้บัญชาการยังสั่งหน่วยรบพิเศษภาคพื้นดินเตรียมพร้อมหากสถานการณ์บานปลายเป็นความขัดแย้งขนาดใหญ่ตลอดทั้งวันและคืน F-16 ยังคงบินลาดตระเวนป้องกันและพร้อมยิงทันทีหากมีภัยพุ่งเข้ามานานาชาติจับตาว่านี่คือสัญญาณแห่งความแข็งแกร่งหรือคำเตือนอย่างไม่เป็นทางการ ภาคที่ 2 แสดงให้เห็นว่ากองทัพไทยพร้อมลุกกลับทันทีที่ศัตรูล้ำเส้นแม้เครื่องยนต์จะเงียบลงยามค่ำแต่ความพร้อมยังเต็มร้อยนักบินหมุนเวียนเฝ้าประจำการ 24 ชั่วโมงระบบเรดาร์ทำงานต่อเนื่อง และผู้บัญชาการเฝ้าจออย่างไม่วางตาภารกิจในวันแรกสำเร็จแต่ผู้บัญชาการไม่ลดระดับความพร้อมเพราะศัตรูอาจกลับมาด้วยกลยุทธ์ใหม่ระบบป้องกันภัยภาคที่ 2 ถูกสั่งให้เปิดเต็มรูปแบบพร้อมเสริมกำลังจากภาคที่ 3 และ 4 เครื่อง F-16 รหัสอินทรีดำทำภารกิจตรวจการชายแดนด้วยระบบ ตรวจจับความร้อนโดยไม่เปิดเรดาร์ทำให้ศัตรูไม่รู้ตัวข่าวกรองภาคพื้นดินรายงานว่ามีกลุ่มต้องสงสัยลำเลียงอาวุธจึงมีการเปิดปฏิบัติการพิเศษเนสรักใช้ F-16 ติดตั้งระเบิด W-39 สมหัดแหบิเทอร์บัมโจมตีจุดลำเลียงทำลายคลังอาวุธรถลำเลียงและตัดการสื่อสารของศัตรูเกือบหมดผู้บัญชาการตระหนักว่าภัยทางอากาศไม่ได้มาจากเครื่องบินเพียงอย่างเดียวแต่รวมถึงโดรนติดอาวุธหรือสอดแนมจึงสั่งให้เปิดระบบสแกนแนมแพ็คครึมดักจับสัญญาณโดรนและใช้ M-9X ยิงสกัดด้วยความแม่นยำสูงภารกิจนี้เผยให้เห็นว่า F-16 เป็นแพลตฟอร์มรบครบวงจรปรับบทบาทได้ตั้งแต่โจมตีภาคพื้นป้องกันน่านฟ้าติดตามสัญญาณไปจนถึงปฏิบัติการพิเศษร่วมกับหน่วยภาคพื้นเสียงสะท้อนจากประชาชนเต็มไปด้วยความภูมิใจครอบครัวนักบินหลายคนหลั่งน้ำตาด้วยความตื้นตันขณะเดียวกันสื่อต่างประเทศเริ่มรายงานภาพฝูงบิน F-16 เหนือชายแดนที่กลายเป็นไวรัลพร้อมคำบรรยายว่าไทยพร้อมรบทุกทิศทางผู้บัญชาการแถลงว่าเราไม่ได้ต้องการสงครามแต่ถ้าใครคิดจะล้ำเส้นเราจะไม่ลังเลคำพูดนี้ถูกแชร์ไปทั่วอินเทอร์เน็ตวันที่ 2 ของภารกิจเริ่มด้วยขึ้นการบินชุดที่ 2 และ 3 ใช้เทคนิค Flight Sweep เคลียร์ท้องฟ้าก่อนฝูงโจมตีหลักจะเข้าโจมตีระบบแรงทางบน F-16 ช่วยให้บินต่ำและโจมตีแม้ในเวลากลางคืนหรือในพื้นที่ภูเขาการโจมตีแบบ Low Altitude Attack ทำให้เลี่ยงระบบป้องกันจากพื้นดินและเข้าใกล้เป้าหมายได้อย่างปลอดภัยทุกภารกิจบันทึกในระบบ Black Box เพื่อใช้วิเคราะห์และปรับแผนหลัง 48 ชั่วโมงเป้าหมายถูกทำลายเกือบทั้งหมดโดยไม่มี F-16 ของไทยเสียหายแม้แต่ลำเดียวนักบินได้รับการต้อนรับอย่างสมเกียรติพร้อมเสียงปรบมือจากเจ้าหน้าที่และครอบครัวที่รอคอยทุกคนรู้ว่านี่ไม่ใช่แค่ภารกิจธรรมดาแต่เป็นการประกาศศักยภาพกองทัพไทยต่อสายตาโลกเสียงเครื่องยนต์อาจเงียบลงชั่วคราวแต่ภาคที่ 2 ได้ส่งสัญญาณว่าพวกเขาคือด่านหน้าคือฟันเฟืองหลักของความมั่นคงและคือดวงตากับปีกที่ปกป้องแผ่นดินตลอดเวลาผู้บัญชาการทัพอากาศย้ำว่านี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายเพราะศัตรูจะไม่หยุดและไทยก็จะไม่หยุดเช่นกันแม้ภารกิจจะจบในทางปฏิบัติแต่ในใจของทุกคนมันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นแม้ปฏิบัติการในช่วง 48 ชั่วโมงแรกจะประสบความสำเร็จเกินคาดแต่ผู้บัญชาการยังคงรักษาระดับความพร้อมสูงสุดไว้ตลอดเวลาเพราะสถานการณ์ในภูมิภาคยังคงตึงเครียดสัญญาณข่าวกรองจากเครือข่ายพันธมิตรในต่างประเทศรายงานว่ามีกลุ่มติดอาวุธได้รับการสนับสนุนจากประเทศเพื่อนบ้านที่ไม่เป็นมิตรและกำลังเตรียมปฏิบัติการตอบโต้ในรูปแบบสงครามผสมหรือ Cyber Warfare ที่รวมทั้งการโจมตีทางไซเบอร์การบิดเบือนข้อมูลข่าวสารและการใช้กองกำลังไม่ประจำการเข้ามาแทรกซึมผู้บัญชาการจึงสั่งขยายขอบเขตภารกิจของฝูงบิน F-16 ให้ครอบคลุมทั้งการลาดตระเวนเชิงลึกการสกัดกั้นเป้าหมายทางอากาศและการโจมตีเชิงป้องปรามในเชิงยุทธศาสตร์ในค่ำคืนนั้น ท้องฟ้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือปกคลุมด้วยหมอกบางแสงดาวสองริบหรี่เหนือขอบฟ้าฝูงบินสายฟ้าทมิฬได้รับคำสั่งให้ดำเนินการปฏิบัติการ reconnaissance หรือการลาดตระเวนพร้อมโจมตีทันทีหากพบเป้าหมาย พวกเขาบินเป็นรูปแบบ combat แพลเพื่อกระจายระยะและลดความเสี่ยงจากการถูกตรวจจับในขณะที่เครื่องบินฮอนซีบินในระยะปลอดภัยทำหน้าที่เป็นสมองกลางที่รวบรวมข้อมูลจากเรดาร์ทุกทิศทางส่งต่อไปยังนักบินผ่านระบบเอเทอร์16 แบบเรียนไทยไม่นานนักระบบบนเครื่อง F-16 ลำหนึ่งตรวจจับความร้อนผิดปกติที่พุ่งขึ้นจากป่าลึกใกล้แนวชายแดน ภาพความร้อนแสดงบนจอแอร์เป็นจุดสีแดงชัดเจนนั่นอาจเป็นเครื่องบินขนาดเล็กหรือโดรนติดอาวุธที่บินต่ำเพื่อหลบเรดาร์หัวหน้าฝูงจึงสั่งแบ่งกำลังออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งเข้าไล่ล่าเป้าหมายในอากาศอีกส่วนหนึ่งคงตำแหน่งเพื่อคุ้มกันและเฝ้าตรวจสอบพื้นที่รอบๆ การไล่ล่าในความมืดต้องอาศัยการประสานงานสูงสุดนักบินค่อยๆลดระดับลงจนสามารถมองเห็นแสงไฟกระพริบเล็กๆของโดรนก่อนจะล็อกเป้าด้วย M-9X และปล่อยจรวดออกไปในพริบตาแสงสว่างจากการระเบิดกลางฟ้าบ่งบอกว่าภัยคุกคามถูกกำจัดแล้วในขณะเดียวกันทีมลาดตระเวนภาคพื้นรายงานพิกัดคลังอาวุธลับของศัตรูที่ซ่อนอยู่ในโกดังเก่าริมชายแดน โดยมีการติดอาวุธคุ้มกันแน่นหนาผู้บัญชาการตัดสินใจใช้ยุทธวิธียินสแพลกโดยให้ฝูงบิน F-16 ทำการโจมตีเปิดทางก่อนที่หน่วยรบพิเศษจะเข้ากวาดล้างและยึดพื้นที่คืนค่ำในวันนั้น เสียงเครื่องยนต์ F100 PW-200 คำรามก้องขณะที่เครื่องบินดำดิ่งลงจากความสูง 15,000 ฟุตปล่อยระเบิดนำวิถี W-54 SOD แดมที่สามารถปรับเปลี่ยนเป้าหมายได้ระหว่างบินเพื่อรับมือกับการเคลื่อนไหวของศัตรู แรงระเบิดสั่นสะเทือนจนกระจกหน้าต่างหมู่บ้านใกล้เคียงสั่นไหวเป้าหมายถูกทำลายเกือบทั้งหมด และหน่วยรบพิเศษสามารถบุกเข้ายึดพื้นที่ได้ภายใน 10 นาทีหลังจบปฏิบัติการผู้บัญชาการทัพอากาศได้สั่งวิเคราะห์ข้อมูลการโจมตีผ่านระบบมีหุ่นดิบริฟที่บันทึกภาพจากกล้องวอข้อมูลเรดาร์และการสื่อสารทุกวินาทีเพื่อประเมินความแม่นยำและประสิทธิภาพนักวิเคราะห์พบว่าการใช้การโจมตีจากระดับต่ำช่วยเพิ่มความแม่นยำได้ถึง 35% และลดความเสี่ยงต่อการถูกยิงตอบโต้จากพื้นดินอย่างชัดเจนอย่างไรก็ตามศัตรูไม่ยอมถอยง่ายๆวันรุ่งขึ้นพวกเขาพยายามโจมตีด้วยขีปนาวุธพิสัยสั้นจากนอกพรมแดนเป้าหมายคือฐานทัพอากาศภาคที่2แต่เครือข่ายเรดาร์ป้องกันภัยทางอากาศสามารถตรวจจับได้ล่วงหน้า F-16 จำนวน 4 ลำถูกสั่งให้บินขึ้นสกัดขีปนาวุธด้วยการใช้ระบบ M-120 แอมมอมยิงจากระยะไกลขีปนาวุธของศัตรูถูกทำลายกลางอากาศทั้งหมดโดยไม่ตกถึงพื้นสื่อมวลชนต่างประเทศเริ่มรายงานว่ากองทัพอากาศไทยกำลังแสดงศักยภาพการรบที่ครบวงจรทั้งในเชิงรุกและป้องกันซึ่งไม่ใช่สิ่งที่เห็นบ่อยในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ภาพของฝูงบิน F-16 ที่บินโฉบเหนือพื้นที่ปฏิบัติการในรูปแบบ Aeroway Format ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกออนไลน์พร้อมคำบรรยายว่า ปีกเหล็กแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพื่อรับมือกับความเป็นไปได้ของการปะทะครั้งใหญ่ ผู้บัญชาการได้สั่งการให้เตรียมการฝึกซ้อมรบผสมแบบเร่งด่วนกับฝูงบินจากภาคที่ 3 และ 4 โดยเน้นยุทธวิธี 4 วงเล็บเปิด Suppress Enemy Air Defenses วงเล็บปิดซึ่งเป็นการทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรูก่อนเปิดฉากโจมตีหลักการฝึกนี้ไม่เพียงสร้างความพร้อมเชิงเทคนิค แต่ยังสร้างขวัญกำลังใจให้กับนักบินทุกนายว่าพวกเขาสามารถรับมือได้ทุกสถานการณ์ในค่ำคืนสุดท้ายของปฏิบัติการรอบนี้ ฝูงบินสายฟ้าทมิฬได้รับคำสั่งให้บินลาดตระเวนเชิงลึกเข้าสู่พื้นที่ที่ยังคงมีสัญญาณวิทยุต้องสงสัย นักบินใช้เรดาร์โหมดซอวงเล็บเปิดซีเนียพีคาพเทเวดอวงเล็บปิดเพื่อสแกนภูมิประเทศอย่างละเอียดแม้ในสภาพอากาศปิดบัง ด้วยความสามารถของเรดาร์ชนิดนี้ พวกเขาสามารถระบุเป้าหมายได้แม่นยำราวกับมองจากกล้องถ่ายภาพทางอากาศกลางวัน เมื่อพบพิกัดชัดเจนจึงส่งข้อมูลต่อให้ฐานปฏิบัติการเพื่อเตรียมการโจมตีในภารกิจถัดไปเมื่อรุ่งเช้ามาถึง ภารกิจขนาดใหญ่ครั้งสุดท้ายถูกเปิดฉากขึ้นฝูงบิน F-16 จำนวน 12 ลำบินขึ้นพร้อมๆกันเป็นรูปแบบ Diamond Formation เพื่อปฏิบัติการโจมตีเป้าหมายหลายจุดพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันเสียงระเบิดดังต่อเนื่องเหนือภูมิประเทศชายแดน แรงสั่นสะเทือนสะท้อนถึงความแม่นยำและพลังทำลายล้างของอาวุธยุคใหม่ การโจมตีครั้งนี้ไม่เพียงทำลายยุทโธปกรณ์ของศัตรู แต่ยังส่งสัญญาณชัดเจนว่ากองทัพอากาศไทยพร้อมตอบโต้ทันทีที่อธิปไตยถูกคุกคามเมื่อเสียงเครื่องยนต์ดับลงในค่ำวันสุดท้าย ผู้บัญชาการได้กล่าวกับนักบินและเจ้าหน้าที่ทุกนายว่าพวกคุณไม่ได้แค่ปกป้องน่านฟ้า แต่คุณปกป้องหัวใจของประเทศคำพูดนั้นสะท้อนก้องในใจของทุกคนขณะที่แสงอาทิตย์ลับขอบฟ้าเหนือฐานทัพ เสียงเครื่องยนต์ของ F-16 อาจเงียบแต่เรื่องราวแห่งความกล้าหาญและความพร้อมรบยังคงดำเนินต่อไป และจะไม่มีวันสิ้นสุดตราบใดที่แผ่นดินไทยยังต้องการการปกป้องจากผู้กล้าเหล่านี้